คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel พลายดอยเคยให้โชคมาแล้วสามงวด แห่ส่องลายเส้นบนหัวพลายดอย มีรายงานว่าในช่วงปางช้างหยุดกิจการต่างๆเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ช้างจำนวนถึงเจ็ดสิบแปดเชือกพร้อมควานช้างในปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ต้องว่างงานไปตามๆกันนะครับท่านผู้ชมครับทั้งนี้ต้องเปิดบริการขายน้ำดื่มที่โรงงานผลิตเองพร้อมเปิดรับบริจาคอาหารช้างจากผู้ใจบุญโดยมีช้างน้อยสองเชือกได้แก่พลายดอยวัยเจ็ดขวบกับพลายขุนศึกวัยสี่ขวบออกมาช่วยต้อนรับผู้ใจบุญเป็นประจำทุกวันนะครับแต่ในวันนี้มีผู้สังเกตที่ศีรษะลงมาถึงหน้าผากของพลายดอยที่มีลายเส้นสีขาวที่ไปเสียดสีกับเสาไม้เพราะอาจจะมีอาการคันแต่ลายเส้นที่เห็นสร้างความฮือฮาครับท่านผู้ชมครับเพราะเป็นลักษณะขีดไปขีดมาคล้ายตัวเลขครับท่านผู้ชมครับก็คือเลขเจ็ดกับเลขห้านะครับตามประวัติคนเลี้ยงช้างหรือควานใกล้ชิดบอกว่าเคยได้ตัวเลขจากพลายดอยมาแล้วถึงสามครั้งจึงเชื่อว่าพลายดอยจะนำสิ่งดีๆมาให้อีกแน่นอนนะครับสำหรับพลายดอยเคยให้เลขที่หน้าผากมาแล้วหนึ่งครั้งที่กลางหัวหนึ่งครั้งที่ฝ่าเท้าหนึ่งครั้งซึ่งครั้งนี้ไม่ทราบว่าเป็นรอยอะไรนะครับแต่บางรายก็เห็นเด่นชัดว่าเป็นเลขเจ็ดกับเลขห้านะครับท่านผู้ชมครับแล้วแต่คนจะมองนะครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรนะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่แน่นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า พลายดอยอาจมาให้โชคเป็นครั้งที่สี่ก็ได้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ